สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูที่ดินอีกแปลงหนึ่ง เป็นแปลงที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ซอยคลองหกตะวันตก สิบสาม ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จากถนนรังสิตนครนายก วิ่งเลียบคลองหกตะวันตกเข้าไปประมาณ หก กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยคลองหกตะวันตก สิบสาม ไปอีก เจ็ดร้อย เมตร จะเจอทางให้เลี้ยวซ้ายไปอีก แปดสิบ เมตร ที่ดินจะอยู่ทางด้านขวามือ มีป้ายสีเหลืองติดอยู่หน้าที่ดิน ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตารางวา รูปแปลงเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก ยี่สิบ เมตร ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้ยังไม่ได้ถม ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้ว ที่ดินติดถนนลูกรังสาธารณะกว้าง ห้า เมตร มีเพื่อนบ้านและชุมชนใกล้เคียง ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย หรือจะทำเป็นบ้านสวน ส่วนนักธุรกิจก็สามารถสร้างเป็นโกดังเก็บสินค้า หรือโรงงานขนาดเล็ก ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง จากถนนรังสิตนครนายก หก กิโลเมตร จากถนนเลียบคลองระพีพัฒน์ สิบหก กิโลเมตร ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงก็จะมี โรงเรียนอุดมศึกษารังสิต หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร โรงพยาบาลคลองหลวง สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร โรงพยาบาลธัญบุรี หกจุดห้า กิโลเมตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สี่จุดหก กิโลเมตร ศาลธัญบุรี หก กิโลเมตร วัดปัญญานันทาราม เก้าจุดสอง กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหก เก้าจุดสาม กิโลเมตร สถานีตำรวจภูธรคลองห้า สองจุดเก้า กิโลเมตร สวนสนุกดรีมเวิลด์ สิบสี่ กิโลเมตร ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ยี่สิบ กิโลเมตร ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทถ้วน ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกสี่ห้า สี่หกห้าสอง หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น หรือที่ Facebook Fanpage พี เอ ขายที่ดิน ส่วนพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ